พบและสัมผัสกับสองนางเอก น้องบลู รุ้งจรัสน้องอ้อม นัฐฐามณี เสียงตบมือต้อนรับสองนางเอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ บูบุตรจำรูน น้อมวันทาง นี่เสียงรำพันสรรเสกคือเสียงจากเด็กธรรมดา
ชมความน่ารักของสองนางเอกสาวแสนสวย
มีเพียงการรำและคำร้องมาให้พี่น้อง ทน หน้า หนู จะทุ่มเท เล่นลิเกไทย ศิลปะสมัย นานมา
ชื่อ
เสียงจากน้องอ้อม ณัฐามณี ลูกสาวพ่อมีก็ มา
ฝากน้องสาวสุดน่ารักไว้ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณแฟนคลับ FC ขอบคุณที่มี เมตตา
สองนางเอกรับบทบาทเป็นธิดาแววจันทร์กับแววดาวครับ
มารำมาร้องเป็นน้องใหม่ ฝากตัวฝากใจ กับคุณยายคุณย่า
ต้องมีค่ายาแล้วแหละไม่สบายอยู่
อย่าเพิ่งหันเห สงสารส่งยิ้มหวานๆเป็นทาง สถาน
รักไม่ขาดแคลนจากแฟนคลับมันมากเกินนับ ขนาด ช่วยกันดู ที่หนูโด่งดังอย่าเพิ่งเกลียดชัง และเย็นชา เขาคงไม่เกลียดแล้วนะ
ฝากแฟนน้องบัวด้วย
ผู้ชมหญิงชายมีใจชื่นชอบความรักที่มอบส่งมา หนูชื่นใจจังทุกกำลังใจ จะนานเท่าไร ไม่โรยรา
แฟนคลับน่ารัก
จับมือ
ไม่ลืมพระคุณแน่คำน้องอ้อมจดจำยาจา กราบน้องพี่เมืองพุทธฝากนางเอกอยุธยา
โอ้อยู่ที่เดียวกันเลยเรา อยุธยาเหมือนกัน
ขอเสียงปรบมือสักครั้ง นั่นคือพลังที่ มีค่า
สองนางเอกจากอยุธยาแต่คนละอำเภอครับ
ฝากทีมงานพวกเราด้วยนะคะ
น้องอ้อมกราบขอบพระคุณ
บูบทจำรน น้อม
เสียงตบมืออีกสักครั้งให้กับสองนางเอกสาวแสนสวยครับ
วันทา
น้องบูรุ้งจรัสน้องอ้อมนัฐามณีมาลัยนาคณท้องพระโรงหลวงธิดาทั้งสองและ เหล่านางสนมกำนันใน เสนาอามาตย์น้อยใหญ่หมอบเฝ้าเบื้องยุคนระบาด
ธิดาสาว คนโปรด หญิงยังเป็นโสดเป็นสาว พระบารมี ปกเกล้ ความสุขของสาวไม่น้อย หญิง เปรียบได้ เหมือนดังเพชร ไม่ยอมเป็นเศษ ของพลอย ขอบคุณพี่ตัวเล็กนะจ๊ะ
หญิง แววดาวคณิธา
เอากากเพชรไป
เป็นราชธิดา งามเด่น
ขอบคุณนะคะ
พัก ผ่องผุด
พี่พามา
ดุจจันทร์เพ็ญ
ขอบคุณนะคะ
น้องงามเด่น ไม่ด้อย ดุจจันทร์ผ่อง บนท้องนภา ดังดวงดารา
ขอบคุณนะคะ
เลิศลอย
ทุกคนอยู่ในความสงบบัดนี้พระองค์ท่านนพดลเสด็จแล้ว พระเอก น้องบอลเพชรมณีครับ รับบทบาทเป็นพระองค์ท่านนพดล ชมบทบาทการแสดงหน้าเวทีครับของน้องบอลเพชรมณี น้องบูรุ้งจรัสสิทธิ์คุณปอ น้องอ้อมนัฐฐามณีมาไรนาค อะไรเป็นที่มาจากท้องเรื่องบาปบริสุทธิ์ นั่งชมกันไปเรื่อยๆครับ
ขอให้พรด้วยเพคะเสด็จพี่
ขอพระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
ทั้งตัวเรา นั่งพัก อยู่ยังที่ ทุกวันนี้ เฝ้าคิด จิต กังวล ทั้งน้องเราพร้อมนาง ทั้งสองคน ทั้งสุขล้น เหนือสิ่งใด ในใจเรา
ทรงพระเจริญเพคะเจ้าพี่
องค์จอมนรินทร์ เป็นราชเป็นจอมกษัตริย์ ผู้เลื่อมใส ไม่ทำเรื่อยเปื่อยพูดเรื่อยไปให้ เกิดเพศภัย ด่างพลอย พระชัย หลักธรรม นำว่าทางทุกคน ก็จะ เอ็นจอย
ขอบคุณครับเจ้าของรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ น้องบอลเพชรมณีครับพระเอกผู้มีความสามารถด้านหน้าเวที
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณคุณตัวเล็กด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
รอเจ้าพี่ก่อนนะ เราสองคนในเหงื่อแตกพอกันเลย
เพคะ
ร้อนไม่ไหว ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะครับ
ถวายบังคมเลยค่ะเจ้าพี่
พรใดล้ำพรใดเลิศ จงเป็นของเจ้าทั้งสองเถิดแววจันทร์และแววดาว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอครับโอเคครับ
เจ้าพี่เพคะ วันนี้นะเป็นวันสำคัญ เป็นวันที่แผ่นดินของเราเนี่ย จะกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ประชาราษฎรจงอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข เจ้าพี่จำได้ใช่ไหมเพคะ
เสด็จพี่จำได้มั่น เมื่อครั้งสิ้นเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราทั้งแผ่นดิน ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้สักการะบูชาและบวงสรวง เป็นยังไงบ้างล่ะน้องพี่
เสด็จพี่เพคะ หญิงแววดาวตั้งใจไว้ว่า หญิงควรจะได้เดินทางกันณบัดนี้ไปสักการะขอพรต่อองค์พระ ท่านให้ท่านปกป้องคุ้มภัยบ้านเมืองกันเถิดนะเพคะ
เป็นสิ่งที่ดี ก็อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วบ้านทั่วเมือง ได้ปกปักรักษาพี่และน้องทั้งสองรวมทั้งประชากรทั้งแผ่นดินอย่าช้าใหญ่เลยวันนี้รีบไปกระเถิดทั้งนางสนมกรมนายทั้งหลาย
เพคะเจ้าพี่
เตรียมตัวให้พร้อมแล้วแววดาวแววจันทร์
เพคะ
ตั้งใจ ไม่อยู่ช้า ในครั้งนี้
เชิญเสด็จไปคะ
ไปเถิดเพคะเสด็จพี่
ไปด้วยกันนะ
เร่งเดินทางนะจ๊ะ
เอส
บอกน้องเราตั้งใจ ไม่รอรี
รับไว้เก้าเพคะ
เร่งเดินทาง
เชิญเสด็จไปคะ
ด้วยพระองค์ท่าน นพดลพร้อมด้วยพระคณิธาทั้งสอง แววจันทร์พร้อมด้วยแววดาว เรานางสนมกำนันใน และทหาร มุ่งหน้าเข้าสู่ปรำพิธี เพื่อบวงสรวงสักการะบูชา รู้เหรอนะเจ้าดอนยังตามเจ้าแดนไม่หาย ออกปล้นคราวนี้จะผิดพลาดไม่ได้ นั่นหมายถึงชีวิต
ถึงแล้วไหมคะ
ตั้งจิตตั้งใจให้พร้อมแววจันทร์และแววดาว ยกมือขมา เรียกว่า นะโมอิติปิโส พร้อม สัพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คงได้ รับ มาลูกมากรา เบื้องหน้า
จะแวว แววจันทร์ ที่มุ่งมั่น แน่แน่ว ที่บ้านเมือง คลาดแคล้ว ที่พองแผ้ว นำพา
ตั้งใจนะน้องนะ
พรใด ประสาทเกิดมาผล แผ่นดิน ที่พ้น โพยภัย ที่มีความสุขสดใส ปวงราชทั้งหลาย เริงรา
เดี๋ยวตัวแรกเดี๋ยวกูเคลียร์เองนะมึงไปเคลียร์ตัวสองด้วยนะ มึงเข้าใจไหม ช่วยมาเลย
นั่งเหงื่อไหล ใจสลด เราคงจะหมดทางเลี่ยง เหงื่อไหล กระเซ็น จำเป็นต้องเสี่ยง ไอ้แดนมองเนียงประมา ถึงใจจะฟอ ผมก็จะฝืนแข็งใจ ลุกยืนขยับ
เอาเลยมึงแจ๋วมาก มึงเชื่อมั่นในตัวเองไอ้แดนมึงทำได้มึงเชื่อกู
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน
มึงทำได้ มึงเชื่อกูสิ
คิดไปคิดมา พาปวดขมับ ไอ้แดน ถอยกลับดีกว่า ไม่กล้าไอ้ดอน
นั่ง ไฟโดนมันสุดแค้น เมื่อเห็นไอ้แดนเฉยนิ่ง มันไม่พยองนั่งมองผู้หญิงและทำเก่งจริง มึงไม่กล้า แล้วหยิบแส้ฟาดเฟียวอุ้ย แล้วหยิบแส้ ฟาดเฟียว
ไอ้แดนมันเสียวหัวไหล รู้ว่าแน่ๆแส่น้องชาย
แล้วทำไม มึงจึงช้า
จากที่เจ็บกูเจ็บโอ๊ย ไอ้แดนจึงเร่ง รีบรุดอย่าไอ้ดอน แม่ก็มีพระคุณ
อ๋อไม่เป็นไรแม่มีแค่200ไหมล่ะ ไม่มีนะไม่เป็นไร
ไอ้แดนจึงเร่งรีบรุด ตรงเข้าไปฉุด นางพญา
ไอแดงไม่มัวช้า ฉุดธิดาทั้งสอง ไอโดนฉุดผิดครับ โอ้